การคั่วข้าวคั่ว ให้นัวเด้งดี ให้เอากระทะมาตั้งไฟแรง แล้วก็ข้าวสารมาหนึ่งจอก แล้วก็คั่วไปคั่วมา ร้อนมากแล้วก็หรี่ไฟกลาง พอหรี่ไฟกลางแล้วก็คั่วไปคั่วมา ใกล้จะสุก ก็หรี่ไฟอ่อน ลงไปเรื่อยๆ นะคะเพื่อน หอม เอาไปทำแจ่วนี่อร่อยดีนะคะ อาหารประเภทลาบก็ขาดข้าวคั่วไม่ได้ วิธีทำก็ทำแบบนี้แหละเพื่อน เขี่ยไปเขี่ยมา รีดไปรีดมา เม็ดข้าวสารเขาก็จะพองขึ้น พองขึ้น สุก กลายเป็นสุกไปในตัว ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนมากนะเพื่อนนะ ดึง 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 ขนาดใช้ไฟอ่อนก็ยังเป็นลักษณะว่าแรงอยู่นะ ดึง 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 ยังไม่ได้ที่นะคะ ยังพองไม่ได้ที่ ต้องดึง ดึง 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 ดึงไปอีกนะคะเพื่อน ทำเสร็จก็ไปตำด้วยครกหินนะคะ ตำทั้งที่ร้อนอะ แหลกเร็วมากเลย ดึง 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 สมัยก่อนเราไม่เคยทำเลยนะ ตั้งแต่มาเป็นครีเอเตอร์ก็ทำนะคะเพื่อนคะ ทำทุกอย่างเป็นนะ เพราะว่าเราก็อยากจะมีคลิปส่งเนาะ แต่ก่อนนี้ก็ไม่ทำอะไร รอกินอย่างเดียว แต่ทุกวันนี้กลายเป็นทำเป็น ต้องทำให้เป็นน่ะทุกอย่าง ดิ้งดิดดิ้งดิดดิ้งดิดดิ้ง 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 โยกโยกโยก ที่เราทำโยกได้เพราะว่าอะไร เพราะอ่อนมากแล้วนะไฟอะ และการเล่นกับไฟก็ต้องใช้อ่อนๆ เห็นไหม ยังมีเม็ดขาวอยู่ เราต้องคั่วไปอีกนะคะ คั่วให้เหลืองพอง คนไปแล้วก็คนมานะคะเพื่อน โยกซ้ายโยกขวา หมายถึงตะหลิวนะ คน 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 โยก โยก หมุน หมุน โยก โยก หมุน หมุน เนี่ยแหละค่ะเพื่อนค่ะ แค่นี้แหละ แล้วเอาไปตำ